สวัสดีค่ะเด็กๆสำหรับวิชาวิทยาศาสตร์นะคะ วันนี้เราจะมาเรียนกันในหน้าที่ 10 กับ 11 แต่ว่าวันนี้ครูโบจะทดลองหน้าที่ 11 ให้เด็กๆดูก่อนนะคะ ระหว่างกระดาษกับถุงพลาสติกอันไหนซึมน้ำได้ แล้วก็อันไหนซึมน้ำไม่ได้นะคะอันนี้ดูอุปกรณ์เลยค่ะ อันนี้จะเป็นกระดาษนะคะ ที่คุณครูโบได้เตรียมมาไว้ให้แล้ว แล้วก็อันนี้จะเป็นถุงพลาสติกที่สามารถให้เด็กๆทดลองว่าซึมน้ำได้หรือไม่ได้นะคะ อันนี้จะเป็นแก้วที่มีน้ำอยู่นะคะเด็กๆพร้อมที่จะดูการทดลองไหมคะ เดี๋ยวคุณครูจะทดลองให้เด็กๆดูว่า นะกระดาษเนี้ยซึมน้ำได้หรือเปล่า แต่เด็กๆดูแล้วเด็กๆจะต้องจำด้วยนะคะ เพราะว่าเราจะไปติ๊กในหนังสือว่าอันไหนซึมน้ำได้ อันไหนซึมน้ำไม่ได้นะคะ ดูนะคะ เดี๋ยวครูโบจะหยดน้ำลงในกระดาษแล้วนะคะ ดูซิว่ากระดาษจะซึมน้ำได้ไหม เด็กๆดูดีๆ ดูชัดๆนะคะ เห็นไหมคะ ดูนะ กระดาษ ซึมน้ำได้ไหมคะ กระดาษเป็นยังไงคะ เปียกใช่ไหม กระดาษเปียกด้านล่างก็โดนน้ำเปียกเหมือนกัน แสดงว่ากระดาษนี้ซึมน้ำได้ไหมลูก กระดาษซึมน้ำได้นะคะเด็กๆอย่าลืมนะ กระดาษซึมน้ำได้แล้วมาดูถุงพลาสติกนะคะ ถุงพลาสติกครูโบจะเอากระดาษลองใส่ไว้นะนี่กระดาษที่ไม่ได้เปียกอะไรเลย ใส่ลงไปในถุงพลาสติกในนี้นะคะ แล้วก็คุณครูโบจะเอาน้ำ หยดใส่ถุงพลาสติกและเด็กๆดูนะคะว่าถุงพลาสติกจะซึมน้ำไปโดนกระดาษได้หรือไม่นะคะมาดูกันเลยค่ะ ครูโบหยดแล้วนะคะ เด็กๆดูเลย หยดแล้วดูนะคะ อันนี้ซึมน้ำได้ไหมคะ มีน้ำรั่วลงไหมคะ ไม่เห็นใช่ไหมคะ แล้วเรามาดูด้านในกระดาษกันนะคะ ว่าข้างกระดาษข้างในจะเปียกหรือเปล่า เด็กๆดูเลยค่ะ กระดาษด้านในเป็นยังไงบ้างคะ เปียกไหม เปียกไหมคะ แสดงว่าถุงพลาสติกนี้ซึมน้ำได้ไหม ไม่ได้ กระดาษนี้ซึมน้ำได้นะคะ อันนี้ซึมน้ำได้ เราจะต้องไปติ๊กนะคะ ถุงพลาสติกซึมน้ำไม่ได้ แล้วเด็กๆรู้ไหมคะว่า เราใช้อะไรมาทำเสื้อกันฝน เราใช้ถุงพลาสติกเนี่ยค่ะมาทำเสื้อกันฝน เวลาฝนตกเราใส่เสื้อกันฝนแล้วเราเปียกไหมคะ ไม่เปียก เพราะว่าถุงพลาสติกไม่สามารถซึมน้ำได้แล้วก็ป้องกันฝนให้เราได้นะคะทีนี้ให้เด็กๆดูหน้าที่ 11 เลยนะคะ อันนี้ดูเลยกระดาษซึมน้ำได้ไหม เมื่อกี้ซึมน้ำได้ไหมคะ ถ้าซึมน้ำได้ให้เด็กๆติ๊กถูกที่อันบนซึมน้ำได้ แต่ถ้าซึมน้ำไม่ได้ ติ๊กถูกอันข้างล่าง ซึมน้ำไม่ได้นะคะ เสร็จไหมคะ แล้วมาดูถุงพลาสติกที่ครูโบทดลองให้เมื่อกี้ ถุงพลาสติกนี้เมื่อกี้ซึมน้ำได้หรือเปล่า กระดาษที่อยู่ในถุงเปียกไหม ไม่เปียก แสดงว่าซึมน้ำได้ไหมคะ ไม่ได้มาดูนะคะ อันแรกซึมน้ำได้ ติ๊กไหมคะ หรือว่าอันที่สองซึมน้ำไม่ได้ เอาอันไหนดี ซึมน้ำไม่ได้ใช่ไหมคะ แล้วมาดูตรงนี้ระหว่างเขาบอกว่าระหว่างกระดาษกับถุงดำถุงพลาสติก อันไหนใช้ทำเสื้อกันฝน เมื่อกี้ครูโบอธิบายไปแล้วอันไหนคะ อันไหนใช้ทำเสื้อกันฝนคะ ถุงอะไรเอ่ย ถุงพลาสติกใช่ไหมคะ เด็กๆก็วงกลมที่ถุงพลาสติกเลย โอเคไหมคะ ส่วนหน้านี้เดี๋ยวเราจะเจอกันอีกคลิปหนึ่งนะคะสำหรับวันนี้การทดลองวันนี้คุณครูโบฝากไว้แค่นี้นะคะ สวัสดีค่ะ